รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์กับรายการ Smart Chef ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ มิกพามาที่นี่เลยครับ โครงการใหม่ของคริสโตที่เขาเรียกว่าโซน Veranda นั่นเองกับร้านนี้เลย ABC Essence in Eatery นั่นเองครับ รับประกันครับว่าร้านนี้อาหารอร่อยมากทุกอย่างนะครับเขาทำนี่เรียกว่าเลือกวัตถุดิบอย่างดีเยี่ยมโอ๊ยพูดแล้วก็หิวไปช่วงครัวเด็กสมบูรณ์เลยครับ
I don't admit it, I play it cool, but every minute that I'm with you,
ช่วงครัวเด็กสมบูรณ์
มาช่วงครัวเด็กสมบูรณ์นะครับ และตอนนี้ครับมิกนั่งอยู่กับคุณนีน่าพักขมลนะครับ เจ้าของร้าน ABC Essence in Eatery นั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณนีน่าครับผมตายแล้วร้านน่ารักมาก คอนเซปต์ร้านนี้คือตกแต่งยังไงครับเนี่ย
จริงๆเป็นแบบมินิมอลง่ายๆสบายๆ
ไม่ค่อยมินิมอลนะครับ มันดูแบบมี something ใน
มี
ทุก corner ให้เราได้สังเกตว่าจริง
ค่ะ
ๆ แบบเอ๊ะเขาก็ใส่รายละเอียดในทุกมุมนะอะไรอย่างนี้
ค่ะ
มางั้นเรามาดูเมนูในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ
ก็เอาเป็นเมนูแรกที่เป็น
ครับ
cooking show นะคะ
ครับ
เป็น Snowfish Quinoa Fried Rice
แล้วเมนูสาธิตของเรานี้ทำยังไงครับคุณนีน่าครับ
ก็เป็นข้าวผัดนะคะ
ครับ
ข้างในมีผักมีทั้งซูกินี่มีแครอทมีอะไรอย่างงี้มีเห็ดด้วยใช่
มีเห็ดด้วยเรียกว่าครบทุกสีดีกว่า ครบ5สีเลยผัก
ครบ 5สีค่ะ แล้วก็ปลาหิมะชิ้นชิ้นใหญ่ๆตรงนี้เราก็เอาไป
ครับผม บลุ่มเลย
เราไปอบ
ครับผม แล้วก็ไปหมักก่อนไหมครับ
ไปหมักก่อนด้วยค่ะ
ครับผม ซึ่งเมนูนี้ก็คือใช้ทั้งซอสพริกศรีราชาใช่ไหมครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งแล้วก็ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นของเด็กสมบูรณ์ของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมว่าเริ่มชิมไปแล้วก็เริ่มคุยไปทีละเมนูไหมครับ
ได้ค่ะ
หอม ปลาหิมะนี่กัดไปนี่จมเคี้ยวเลยนะ feel เหมือนเกือบจะกรอบข้างนอกนิดเดียวจริงๆคือไม่ได้มีความกรอบจากการไป ชุบแป้งอะไรนะครับ คือกรอบจากความสุกนั่นเองคือนิดเดียวเลย เมนูนี้ครับต้องมาลองให้ได้พูดเลย อร่อยจริงๆครับผมสุดยอดมาไปลองอย่างอื่น อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็น
ระหว่างอธิบายผมขอชิมอันนี้อีกรอบ
อันนี้เป็น spicy crab spaghetti ค่ะ
มันอร่อย มาก
ก็เป็นสปาเกตตี้ผัดกับ chili oil แล้วก็มีเนื้อปูมี ก็ยังมีผักโขมมีอะไรแอบอยู่ เราเน้นว่าอาหารต้องครบห้าหมู่งั้นมีผักในทุกจานอยู่แล้วค่ะ
ครับผม หอม มันจะมีกลิ่นของทุกอย่างรวมๆอยู่เนาะว่าเมนูนี้เรียกว่าถ้าคุณผู้ชมมาทานนะ ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น หอมตลบอบอวนอยู่ในนี้พอดีเลย อันนี้อะไรต่อไปเลยครับ
Egg lava ครัวซองเป็น poached egg เอาไปทอดอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ค่ะที่เจาะออกมาเป็นไข่แดง
เพราะอะไรถึงได้เป็นที่มาของเมนูนี้ครับผม
ก็ชอบทานครัวซองชอบเวลาครัวซองมันอบสดใหม่ๆมันอร่อยมาก
ครับผม
ก็เลยคิดว่าจริงๆเราทานครัวซองเป็นมื้อก็ได้ ใส่เนี่ยทั้งเห็ดทั้งไข่อะไรอย่างนี้มันก็สามารถออกมาเป็นมื้อเที่ยงมื้อหนึ่งได้
หยุดถ่ายแล้วขอทานต่อแป๊บนึงได้ไหม ไปครับเมนูต่อไปเลย
ค่ะเมนูต่อไปชื่อว่า Lean and Clean ค่ะ
Lean and Clean ครับผม ไก่นี่ไปหมักอะไรมาครับ
มันนุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันนุ่มเพราะเราเอาไปซูวี ค่ะก็เป็น slow cook
นั่นไง อร่อยขนาดนี้วันนี้เรามีของมามอบให้ด้วยครับ นี่เลยครับ เรามีผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์มอบให้กับคุณนีน่าด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปต่อกับช่วงย้อนตำนานความอร่อยกับน้ำดื่มช้างครับ
ช่วงย้อนตำนานความอร่อย สนับสนุนโดยน้ำดื่มช้าง
ย้อนตำนานความอร่อยโดยน้ำดื่มช้างวันนี้หลิงมาที่อำเภอธัญบุรีค่ะ ที่นี่มีร้านอาหารเก่าแก่อยู่ร้านหนึ่งนะคะ ที่ทานกันมารุ่นต่อรุ่นค่ะ ชื่อว่าร้านศูนย์นะคะ แต่ทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าร้านศูนย์นะคะ แล้วร้านนี้ขายอาหารแบบไหนเนี่ยหลิงว่าเราเข้าไปย้อนตำนานความอร่อยด้านในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ร้านศูนย์เป็นชื่อของอาเตี่ยคูเอี่ยมศูนย์ คุณพ่อของเฮียสุชาติ ผู้สืบทอดร้านรุ่นที่สอง ที่นี่ขายอาหารจานเดียวสไตล์ไทยจีน เมนูเด็ดที่ต้องทานให้ได้เลยก็คือหมูแดงและมันทะลุฟ้า
เมนูตัวไหนอะคะที่อยู่มาตั้งแต่เปิดร้านเลยคะเฮีย
หมูแดงครับ
ตัวหมูแดงตัวนี้เหรอคะ เป็นแบบ สูตรคือความพิเศษของตัวหมูแดงนี่อยู่ตรงไหนคะเฮีย
อยู่ที่น้ำฮะ
อยู่ที่น้ำหมูแดง
น้ำหมูแดง เครื่องปรุงสูตรพิเศษของทางร้านครับ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำจิ้มหมูแดงปรุงเฉพาะครับ
นอกจากหมูแดงมีเมนูอะไรอีกบ้างคะเฮียแนะนำเลยค่ะ
ครับ ถ้าจะเป็นน้ำแกงก็เป็นปลาช่อนแปะซะครับผม
โอ้ตัวใหญ่มากนะคะ
เป็นปลาช่อนแปะซะเป็นแปะซะแบบลูกทุ่งครับ
ลูกทุ่งยังไงอะคะเฮีย
ไม่ใช่น้ำแกงส้มฮะน้ำนี่มันจะเป็นน้ำบ๊วยครับผม
แล้วก็อันนี้จานนี้คืออะไรคะเฮีย
จานนี้เป็นมันทะลุฟ้าครับเป็นเม็ดมะม่วงผัดไก่ฮะจะมีเม็ดมะม่วงมีกระเพาะปลามีไก่ครับทอดแล้วก็มาผัดคลุกกับซอสที่เราปรุงขึ้นมาครับผม
เดี๋ยวต้องชิมแล้วล่ะค่ะเฮียแต่ว่าแอบไปเห็นหางตาหนูเห็นแล้วอันนี้คือห่อหมกอันนี้เป็นห่อหมกอะไรคะ
เชิญครับ ครับเป็นห่อหมกปลาช่อนครับผม
ค่ะ อืม ทานคู่กับน้ำจิ้มกลมกล่อมมากเลยค่ะเฮียอร่อยจริงๆค่ะอลิงเห็นว่ายังมีขนมจีบกับซาลาเปา
อืม ครับ
อันนี้คือมีนำมาตั้งแต่เปิดร้านเลยไหมคะเฮีย
ครับขนมจีบครับผมเป็นขนมจีบหมู ส่วนซาลาเปานี่จะเป็นซาลาเปาใบเตยครับ
แล้วถ้าเกิดคนดูทางบ้าน คนที่ยังแบบไม่เคยมาทานร้านศูนย์อยากจะมาเดินทางมาได้ยังไงได้บ้างคะบอกที่ตั้งร้านได้เลยค่ะเฮีย
ครับร้านอยู่คลอง7ครับถนนรังสิตนครนายกกิโลเมตรที่15
ร้านเปิดทุกวันไหมคะเฮีย
ร้านเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่มครับผม
วันนี้นะคะหลิงต้องขอขอบคุณเฮียสุชาติมากเลยค่ะ ที่ช่วยมาเล่าความเป็นมานะคะของร้านศูนย์ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีครับสวัสดี
ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณน้ำดื่มช้างค่ะ ที่พาเรามาย้อนตำนานความอร่อยที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
มองมุมใหม่ สีสันใหม่ ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
สนับสนุนโดย
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้น ตราเด็กสมบูรณ์ ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น
เครื่องปรุงรสไอเชฟ
มองมุมใหม่ สีสันใหม่ ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับในช่วงทางลาดทางประหยัดกับ Isuzu ครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวถามทอมมี่เลยว่าถ้าสมมติพูดถึงอาหารเพื่อสุขภาพ
ใช่ครับ ครับ
ทอมมี่จะนึกถึงอาหารอะไร
โอ้ถ้าเป็นทอมมี่นะก็ต้องเป็นผักกับพี่นะ
ซึ่งวันนี้เราสองคนก็จะพาไปทานอาหารเพื่อสุขภาพที่แบบว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากๆ นั่นก็คือแซนด์วิชเวียดนาม
โอ้โหแซนด์วิชเวียดนามเหรอพี่
ใช่แล้ว
โอ้ทอมมี่ไม่เคยกินแซนด์วิชเวียดนามมาก่อนเลยนะส่วนใหญ่ก็กินแบบแซนด์วิชทั่วๆไปอะพี่งั้นไปเลยนะพี่ผมอยากกินแล้วครับ
อ๋อ ไปเลยหิวมา งั้นมาเร็ว มาเร็ว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เอกมัยค่ะ ให้ขับต่อไปโดยใช้ถนนเอกมัย และให้เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเข้าสู่ทางลาดถนนเพชรบุรี จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนเพชรบุรี ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยทองหล่อสุขุมวิท 55 และให้ชิดขวาเพื่อวิ่งบนซอยทองหล่อ ขับต่อไปเรื่อยๆ จนถึงซอยทองหล่อ 25 และเลี้ยวขวา เมื่ออยู่บนซอยทองหล่อ 25 แล้วนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายตามป้ายโรงพยาบาลสมิติเวช และให้เลี้ยวขวาเพื่อเข้าซอยสุขุมวิท 39 ขับตรงไปเรื่อยๆ ตามซอยนะคะ ก็จะพบกับแยกไฟแดงให้เลี้ยวขวา และก็เลี้ยวซ้ายซอยพร้อมจิต จากนั้นให้ขับตรงไปเรื่อยๆ ตามทางค่ะ และก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 33 ขับไปอีกประมาณ 600 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 33/1 ซึ่งร้านนั้นก็จะอยู่ทางขวามือค่ะ
ชื่อโบนะคะวนิชาวัฒนวานิชกรค่ะ เมื่อก่อนเราเคยเป็น food truck นะคะ คือคอนเซปต์ของเราก็คือจะเป็นอะไรที่เหมือน grab and go เรียบง่ายนะคะ พอเราย้ายมาเป็นร้านคอนเซปต์ก็ยังคงเดิมค่ะ แต่มีที่นั่งเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้านั่งสำหรับอยากทานที่นี่ค่ะ ด้วยความที่คุณแม่ชอบทำอาหารด้วย ก็เลยได้สูตรบางอย่างมา อยากนำเสนออาหารเวียดนามที่แท้จริงให้คนไทยได้รู้อะค่ะ บั๋นหมี่คือแซนด์วิชเวียดนามนะคะ ทางร้านเราจะมีทั้งหมด 6 ไส้นะคะ แต่ที่โบแนะนำหมูกรอบผสมหมูเวียดนาม มันจะทั้งมีรสหวาน เมื่อกี้ทานกับผักมันจะกลมกล่อม แล้วก็มีความกรุบกรอบของหมูกรอบค่ะปอเปี๊ยะสดกุ้งนะคะ หน้าตาจะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของไทยนะ ตัวซอสที่จะเป็นข้อแตกต่าง จะเป็นซอสที่ทำจากซอสหอยซิน แล้วก็จะมีตัวถั่วลิสงค่ะ จะมีรสชาติค่อนข้างหวานนิดนึง อีกจานแนะนำนะคะจะขอเสนอเป็นบุ๋นนะคะ บุ๋นคือจะมีเส้นขนมจีนเวียดนาม มีปอเปี๊ยะทอดเวียดนาม แล้วก็มีหมูเวียดนาม แล้วก็จะมีผักหลาย ๆ อย่างทานกับซอส นึกหม่ำทานแล้วมันจะให้ความรู้สึกสดชื่นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทอมมี่ทำอะไร เป็นอะไรเนี่ยทำอะไรกระคันเหรอคัน
ฮะ ไม่ใช่โอ้โหพี่เพิ่งกินอาหารสุขภาพมาก็แบบรู้สึกแข็งแรงขึ้นมากล้ามขึ้นนะพี่
เออ แล้วยังไง โอ้กล้ามมันขึ้นเลยเฮ้ยมันเกี่ยวไหมเนี่ยไม่น่าใช่มั้งแต่ว่าคุณผู้ชมคะร้านนี้เนี่ยเขาคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีจริงๆเนาะ
ใช่ เกี่ยว ใช่ครับผม
ผักก็สดแล้วก็กรอบมากๆเลยแต่ว่าวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วล่ะค่ะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะในช่วงทางลัดทางประหยัดกับ Isuzu วันนี้เราสองคนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
อีกข้างหนึ่งกล้ามมันขึ้นไหม
นี่สิพี่
จริงเหรอนี่มันเป็นขนาดนั้นเลย
อืม
สนับสนุนโดย รุ่นใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ 1.9 ดีดีไอ บลูพาวเวอร์
ขอบคุณน้องแนสกับน้องทอมมี่มากๆเลยนะครับ มาช่วงสุดท้ายของรายการอุยตายแล้ว มีอะไรมาตั้งอีกแล้วครับคุณนีน่าครับผม คืออะไรครับเมนูนี้ครับว่ามาเลยครับผม
เรียกว่า s'mores s'mores
อ่ะระหว่างที่มิกชิมนี่นะครับ เชิญบอกเลยครับว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่แล้วแบบ เอ๊ะ อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารคือทาง Facebook ทาง IG อะไร เชิญเลยครับผม
ค่ะก็ติดตามข้อมูลข่าวสารของร้าน ABC ได้ทาง Facebook นะคะ Facebook abc.eatery ค่ะ แล้วก็ IG ชื่อเดียวกัน abc.eatery ค่ะ
ต้องพูดเลย Oh my god I'm in heaven โอ้ yeah เอาละครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณคุณนีน่ามาก ๆ เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนวันนี้เราลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น
ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
Do it, baby. You know it. You have to do what is good for me and not what's good for you, baby.